ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ วันนี้ครับผมเอาข่าวสารของ Hanzo เรื่องการเปลี่ยนแปลงสกิล Scatter Arrow มาฝากกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวในช่วงที่ผ่านมาครับ ทีมพัฒนาเนี่ยได้ออกมาบอกกับเราแล้วสักพักใหญ่นะว่าพวกเขาจะมีการเอาสกิล Scatter Arrow ของ Hanzo ออกครับ แล้วก็จะมีการใส่สกิลใหม่เข้ามาให้แทน ซึ่งสกิลใหม่นี้น่าจะใช้ชื่อว่า Rapid Shot ซึ่งแปลว่ายิงรัวๆนะครับ ผมเข้าใจว่าสามารถยิงได้เร็วที่สุดอยู่ที่ 6 ครั้งต่อ 2 วินาที damage อาจจะไม่ได้แรงเหมือนกับการง้างยิงสุดตามปกติครับ แต่ว่าด้วยจำนวนครั้งที่เยอะนะครับเราก็สามารถยิงแล้วติด headshot ได้เนี่ยทำให้สกิลนี้ก็จัดว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกัน คือถ้ายิงเข้าหัวหมดผมว่าแทงก็ตายนะครับ ล่าสุดครับเจฟได้เอาภาพ concept art มาฝากนะครับว่าสกิลนี้จะมีหน้าตาแบบไหน ซึ่งทันทีที่ Hanzo ได้กดสกิลนี้นะครับ Rapid Fire ปุ๊บเนี่ยธนูของเขาจะมีแสงสีฟ้าออกมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพื่อให้ฝั่งเดียวกันและฝั่งตรงข้ามเห็นว่า Hanzo เริ่มใช้สกิลนี้แล้วนะ จะได้มีการ combo แล้วก็แก้ทางกันได้ อย่างถูกต้องนะครับ นอกจากนั้นครับสกิล Sonic Arrow ก็จะมีการปรับด้วยเช่นกันครับ โดยจะมีระยะเวลา cooldown ที่น้อยลง ก็คือจะใช้ได้บ่อยขึ้น แต่ว่ารัศมีของสกิลครับในการสแกนเนี่ยจะแคบลงมานะครับ นอกจากนั้นครับอีกหนึ่งสกิลที่จะเพิ่มเข้ามาคือสกิล Dash นะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับสกิล Blink ของ Tracer ที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในการหลบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมครับของ Hanzo นะครับ จบนะครับของ Hanzo จะมีแค่นี้ ทีนี้ครับก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปครับขอแทรกข่าวสั้นอีกข่าวหนึ่ง นั่นก็คือนอกจากตอนนี้ครับทีมพัฒนาจะมีการทดลองปรับสกิลของ Hanzo แล้วซิมิตาเองก็ถูกจ้องมองอยู่เช่นกันนะครับหลังจากที่มีหลายคนอาจจะบอกอยู่เรื่อยๆว่าซิมิตา ช็อตแรงไปไหมไม่ช็อตสิจี้แรงไปไหมนะครับแล้วก็เป็น support ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็กำลังมองกันอยู่นะครับทำให้ซิมิตานั้นก็โดนเช่นกัน แต่ว่ายังไม่มีการคืบหน้าอะไรมากนัก ในเรื่องของการเปลี่ยนสกิลหรือว่าการเปลี่ยน role จาก support เป็นสายอื่น ซึ่งพวกเขาทดลองกันอยู่ เพราะงั้นเนี่ยเราคงไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของซิมิตากันเร็วๆนี้นะครับในขณะเดียวกันครับท็อปยอนเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะมีแผนในการปรับตัวละครก็จะยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร โดยเจฟครับได้ออกมาบอกว่าทีมพัฒนานั้นจะให้ความสนใจกับการปรับซิมิตาและอีกหนึ่งตัวละครก่อน โดยที่พวกเขาไม่ได้ระบุให้เรารู้ว่าเป็นใครนะครับ เพราะงั้นครับอีกไม่นานนี้สิ่งที่เราจะได้เห็นครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของ Hanzo สุดที่รักของหลายๆคนนะครับ ตามด้วยซิมิตานะครับที่น่าจะโดนแน่ๆเพราะตอนนี้เริ่มแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่คืบหน้าก็ตาม ซึ่งถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ตามด้วยอีกหนึ่งตัวละครครับที่จะมีการปรับแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เพราะว่าเจฟไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้ครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป และในตอนนี้channel ผมได้ย้ายไลฟ์ทั้งหมดไปบน Twitch แล้ว รวมถึงมีการแจกเกมกันบน Twitch ทุกสิ้นเดือนด้วย อย่าลืมตามไปเล่นด้วยกัน แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ